ตอนนี้ฉันจบมาแต่แรกแล้วกำลังจะมาเนี่ย
ถามมาแล้วถามมาแล้ว
บอกมา
เออ
บอกมาไปเห็นอย่างบูไปอัดเพลงอะไรอย่างนั่นนะบางนี่บอกมา
เออเออ อืม
เอาโอเค บางนี่ยังอยู่อยู่
อ่า บางนี่พลาดไป บางนี่พลาดไป7 เดือนแล้ว
มึงเอามึงเฮลกูบอกมา
ถ้าอย่างคือพอมัน
บางนี่บอกมาไง
ก็ใช้งานไปดีว่า
ก็มันเดี๋ยวบางนี่ บางนี่ต้องดีกว่า
อ่ะปิ๊งออกแล้วปิ๊งออกเลยใช่ไหม
ปีงออก
อ่า
<coughs> เพราะอันนี้ฉันวางแผนเพลงให้หมดแล้วฉันวางแผนอะไรให้หมดแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าไม่มา
อืม
ก็อาจจะเป็นบ้านเขาอยู่ห่างกันก็ว่าเอาไปดอก
เข้าใจอืมอืม
ในเวลานั้นนะเวลาช่วงวูบนั้นเพื่อไม่มาโอเค
ไม่ใช่เขาก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร
ฉันช่วงวูบตรงนั้นไหม
เออ
ฉันน่ะณเวลาช่วงตรงนั้นคือเธอไม่มาใช่ไหมโอเคเธอจะอยู่ตรงนั้นอยู่ไป เอามาคนนี้เพราะตอนแรกคนนี้อยู่คนนี้ไปโอเคมึงไปเลยกูจะให้บักกันนี่มันอันนี้
อืมอืม อืมอืม
บักกันนี่โบอยู่ บักกันเนี่ยขึ้นมาบัดนี้
อืม
มามึงมา
อืม พอดี
พอดีเซบังได้ยินเข้ามาขอโทษอันนั้นนี่
อืมอืม ยังไม่ถึง บอสฉันสิถามว่าอ่ะเพราะ
ทำไมถึงมา
ไม่ใช่พอโทรหาแล้วบอสโทรหาแล้วว่าจะไปอยู่ขอนแก่นเธอตอบบอสไปจังใดเธอได้คิดบอกว่าเออเดี๋ยวผมขอเวลาจักมือก่อนเด้อครับอย่างสิเธอตอนนั้นที่ตัดสินใจจะตัดสินใจมานะ
ก็เลยครับไปกันเลยครับผมบ่ได้มีงาน
เลยเหรอ
แม่นเลย
บ่มีบางผมต้องโทรหายาหายายก่อนผมต้องไปเคลียร์อันนั้นเนี่ย
บ่ผมใช้ชีวิตผู้เดียว
โล่งเลยตอนนั้นบ่มีอย่างใน
โล่งเลย
ก็ไม่คิดหรอกว่าฉันจะเป็นฝ่ายผิดแล้วแบบไปอยู่กับฝ่ายผิดแล้วแบบอาจจะชีวิตอาจจะ
หัว
เนอะปะ
เออเพราะยัง
เลือกฝั่งผิดชีวิตเปลี่ยนสมมติเนาะ
อ่ะเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรยังไงเออ
ใครเออ
บ่จักแล้ว
สังคมจะไปแนวไหน
ฮู้แต่ว่าตอนก่อนสิไปบวชนั่นเอิ้นบอดมางานเฮือนงานก็ยังมาอยู่นั่นนะ
เออก็ยังว่าปลาบ่ทิม
มันสิไปดีไปไล่นำไผก็สร้างเพราะว่าคนผู้นี้เคยมาร่วมบุญนำกันอยู่
โอ้ย อืมอืม
ท่านนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้คิดหยังเลยเออก็ไปเต้นอาหารอยู่แม่
เป็นอาหารพอไหมล่ะ
อุ้ย อันนั้นเป็นปกติป่ะ <laughs> อ่ะบัตร
บ่หลายนำเทื่อก็บ่ไปเต้นอันนี้มันงานน้อยเด้บ่ได้เป็นงานใหญ่
เออ บัตรที่นี่
แต่คนเยอะมากแล้วนะ
คือคนเดียวนะ
บัตรที่นี่ตัดสินใจแล้วมือแล้วอย่างไปมาตั้งแต่นี้ไปหากันอยู่ไซไปต้องมาเจอกัน
ก็ติดต่อผ่านแม่คิงมาที่นี่ติดต่อผ่านแม่คิงแม่นก็ให้แม่คิงไปรับอยู่เรือนไปจังหวัดขอนแก่น
คน อ่า
EP 1
ก็เรื่องของเรื่องที่เอามาเนี่ยคือไม่ได้อะไรนะ แต่มันมีเป็นบ่วงโซ่คล้องกันมา
มันเป็น story กันอยู่
เมส story กันมาอยู่ แต่ก็ดวงก็ดวงดีไงจะไป
มันเป็นจังหวะ
ทั่วโลก
ก็
เมียน ถ้าเปลี่ยนคนนี้ตำแหน่งนี้มันมีคนรอมันมีรอแค่คนมาสูบซื้อ
ไม่แต่ก็ต้องยอมรับว่าอ่ะสมว่าเป็นสมมติก็ต้องยอมรับว่าพอกล้องมาอยู่โตเกียวขอนแก่นใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นมันคนเดียวที่เป็นแบบนี้ เข้าใจปะ
ใช่ใช่
คนอื่นก็ไปแทนลุคแทนภาพแทนบักของกล่องแบบนี้บ่ได้
แต่สำหรับฉันนะถ้าคนคนนี้มาแทนคนนี้ได้เพราะเขาเป็นใกล้เคียงกัน
ก็ใช่ไง
อืม
ก็มันอยู่เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ไงแต่พอมาอยู่ขอนแก่นมันก็ยังไม่มีใครที่อ่ะศิลปินรับมาใหม่ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีใครแทนมันได้ไม่มีใครเหมือนมันเด้
คล้ายๆกัน
วันนั้นถ้าเกิดนางเลือกเข้าไปอยู่ตรงที่เดิมนะอยู่เป็นคู่นะเขาจะไม่ได้มาทั้งสองเลย
เออ อ่ะถ้าเท่าที่ฉันเบิ่มกะ มันมีลุคแบบเนี้ยเยอะที่นู่นนะเดานะแต่อย่างมาพอมาโตเกียวสิ
อืม
เห็นบอกก็มีตามันคนเดียวไปยังสิแต่ล่องรับใหม่บางที่หลายมันคล้ายๆแบบนี้
ก็อาจจะดีกว่านี้ อาจจะดีกว่านี้ก็เลย อันนี้คือ story ของก้องวายุแบบฉบับอุบัติเหตุโผล่ขึ้นมาในไลฟ์สดนี้ ก็จะเตรียม TikTok อยู่มัน แต่พูดตรงนี้
ไม่อันนี้ฉันอยากรู้จริงๆ
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วนะครับ ไม่อยากให้ไปพูดอะไรที่เป็นตอนนี้คือต่างคนต่างทำมาหากินแล้วแต่ว่าพูดว่าความเป็นจริง เป็นสิ่งไม่ตาย
มะเดี่ยวอยากรู้อันนี้คือมะเดี่ยวอยากรู้
พูด บริเตรียมกันมาดีว่า
เออ
กินเขาห้อนี่แหละอาหารเบอร์มึงถามเขาถามนี่เด้อบอมันเป็นพวกกันมาเอง
มะ อ่ะอย่างฉันทำงานใช่ไหมสมมุติว่า มีบริษัทไม่โทรมาสิฉันก็ต้องแบบ ต้องเคลียร์ลานต้องเคลียร์อันนี้ต้องเคลียร์กับต้องลาออกกับเจ้านายเก่าก่อนอย่างเสียเข้าใจปะก็เลยอยากรู้ว่าเออบางที่ตอนตัดสินใจอะเป็นยังไง
โอ้ยกินผิดได้คือได้